สวัสดีค่ะ หนูจะทำขนม ทำขนมดาบาค่ะ หนู
มีอะไรมั่งคะบ้างคะ
มีอันนี้ด้วยนะคะ
มีจาน มีแก้วนะคะ แก้วไว้ใส่ แล้วก็มี
มี
นมจืด
จืด
มีอันนี้อะไร เม็ดไมโลไว้อะไรคะไว้โรยหน้า
ไม่เลย
แล้วก็มีอันนี้อะไร
หลอด มีไข่
มีไข่ แล้วก็มีผงไ
ผมอาจีน
มโลหรือโอวัลตินก็ได้ใช่ไหมคะ
อะไร คะ
ต่อไปก่อนเราจะทำน้องต้องเอาน้ำมันนะคะ
เอาน้ำมันราดไป
ใช่ น้ำมันไปใส่ในถ้วยลูก เพื่อที่ไม่ให้มันติดนี่เช็ดแบบนี้นะคะ
ด้วย
เช็ดแบบนี้
แบบนี้
เช็ดแบบนี้
เชื่อไป
เช็ดแบบนี้ต่อไปน้องเอาตักผงไมโลใส่ในถ้วยเลยค่ะ
ใส่ในถ้วยเหรอ
อ่าฮะใช่ค่ะ
ใส่เป็นก่อน
นับด้วย7ช้อน
หนึ่ง
1 ตักเยอะๆ
สี
no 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 2สิลูก
่
ทีละแก้ว ตักช้อนที่2ก่อน 2
สอง
3
สี
4
่
น้องตักดีๆสิลูก
ห้า
5ถึง7
เจ็
6 6ไปไหนแล้วลูก
ดหก หก
7โอเค
เจ็ด
ผ่านไปแล้ว1น้องตักอีก อันนี้ตักไปแล้ว1แล้วมามีช่วย เทล่านับเลย 2
ว่าสอง สาม
โอ้ดีๆสิลูก 4
ห้า
6
เจ
7โอ้โห็เลอะเทอะหมดเลยลูก
ด
อันนี้3 4
หมดแล้วนะ
5 6
ไม่หมดเอ็ด
7ต่อไปใส่นมเท่าไหร่นะคะพี่จ๋า ใส่นมลูก
ต้องใส่นมเลย
ใช่ ใส่นม1ช้อนใช่ไหมพี่จ๋า
ปัดให้แบบร้อนเนาะ
ใส่นม1ช้อนนี่
ใส่นมก่อน
ใช่ค่ะ
อยากใส่นม
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ
ใส่นม
เดี๋ยวรอมามีสิลูก นม1ช้อนใช่ไหมน้องคนค่ะ คนเดี๋ยวเบาๆนะคะ คนน้องคน คนช่วยกันคนอันนี้แบบนี้นี่ แล้วก็ตอกไข่ลงไปนะคะ เดี๋ยวแล้วคน
มันเป็นโอวัลติน
โอเค
ไม่ละลาย
น้องคนเลยค่ะน้องคนเลย ใส่นม ใส่นมน้องคนเลยค่ะโอเค น้องคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆคนเยอะๆเลยลูก
คนให้หมอมิ้นกด
ไม่ต้องคนหนูคนของหนูเลยอ่ะ คนของใครของมันนะคะ นี่แล้วเราก็คนคนกันแบบนี้ ให้ไข่แดงไข่ขาวแตกนะคะ น้องคนคนคนเยอะๆลูก ให้แบบเนื้อโอวัลตินมัน
ของหนูเป็นเลยหมอมิ้นของหนูเป็น
น้องคนเลยค่ะ เดี๋ยวมีคนอันนี้ให้ไง คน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 กันนะคะ คนเสร็จเราก็จะไปเอาเข้านึ่งในซึ้งน้องคนนี่น้องคนดูด้วยค่ะ
ลองชิมซิอร่อยไหม
อุ้ย น้องยังชิมไม่ได้ไข่มันดิบลูก
มันไม่ลองชิมหน่อย
ได้ได้ได้
นะ อร่อย อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอคะมันดิบอยู่นะลูกอร่อยจริงปะเนี่ย
อร่อยจริงค่ะ
หรอคะอ่ะน้องคน
มันไม่ลองกินชิมหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่เห็นไหมเราจะได้แล้วลูกนี่คนไปเรื่อยๆเห็นไหมมันเริ่มเข้าที่แล้วนะคะเห็นไหมเนี่ยคนให้ผงโอวัลตินมันละลายค่อนข้างจะละลายหน่อย
หนูไปก่อน
น้องคนเยอะๆเลยลูกคนแรงๆแบบมามีเนี่ย
เอา
no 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 ไม่ต้องแบ่งค่ะมันพอดีแล้วลูกมามีทำเซตไว้พอดีแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ บอกเพื่อนๆสิว่าอร่อยมากแค่ไหน
ที่สุดเลย
เหรอที่สุดเลยเหรอโอเค
ไม่
เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งจับเวลากันนะคะ นี่พอมาละลายเข้าที่แล้ว
อุ้ย
นั่นไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรลูก
มันเช็ดให้หนูหน่อย
เดี๋ยว
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวหนูเชล่ายังไม่คนเลยเนี่ย มามีนึกว่าหนูคนได้แล้ว
มันไม่เช็ดให้หนูหน่อย
แป๊บเดียวมามีคนในนี่อยู่ไงลูก
หนูไม่คนเลยเอาอันนี้โอเค
เดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้ลูกไม่อย่าเช็ดเสื้อผ้าสิ เนี่ยหนูยังไม่ได้คนเลยอย่าน้องเทอย่าทำแบบนั้นสิลูกไม่เอาไม่เอา
แล้วหนูคนให้มามีก่อนนะ
เนี่ยหนูไม่คนมันจับตัวกันช้าเนี่ยเห็นไหม
คนนี้ก่อน คนนี้ก่อน คนนี้ก่อน
เสร็จแล้วเราเปิดนึ่งไว้แล้วเราก็จะเอาไปใส่นึ่ง10
มัน
นาที โอเค กี่นาทีนะคะพี่จ๋า โอเคต่อไปเราเอาไปใส่นึ่งกัน
ใช้นึ่งกินแล้ว
โอเค เอามีไปใส่ให้นะคะหลังจากนี้เราเอาไปใส่นึ่งกันนะคะ ร้อนร้อนร้อน
ใส่นึ่งก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ใส่ไว้ประมาณ10 นาทีแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าขนมของเราจะเป็นแบบไหน เย้ บุบบับบุบบับบุบบับ เชล่ากูดบอยอะไร นี่นะคะตอนนี้เรานึ่งผ่านไปได้กี่นาทีแล้วประมาณ8 นาทีนะคะมันก็จะฟูฟูขึ้นมา ทำต่อไปประมาณอีก
มันไม่ได้กินหรือยังอ่ะมีได้
ให้มันครบประมาณ10 นาที ใกล้กินแล้วค่ะ
ดูนี่ค่ะเลอะมาก เลอะที่สุดเลย
น้องเช็ดเลยค่ะ
แค่ช่วยเอง
เราเตรียมจานไว้ เราเตรียมจานไว้สำหรับบราวนี่
ขยะเอาก็ได้ค่ะ ขยะเอาก็ได้ ของเลย ฉันนั่งเลยค่ะ ดูเอาของหนู ของ ได้หมด ของนี้ มาลองชิม ชิมนะคะหนูด้วย
เรียปากด้วยร้อนเทล่า ต้องรอให้มันเย็นก่อนไหม
ไม่อยาก
เอาช้อนไอ้นี่ลูดออกเลยช้อนกาแฟอะ
ถ้าอยากก็กินมาไม่ก็กิน เจล่าก็กิน
มาแล้วได้ยัง ร้อนเทล่า นี่ไง ว้าวดูสิ
ไม่อยากเอาของหนูมั่งไง
น้องเอาอันนี้โรยหน้าก่อนค่ะ
อร่อย
โรยนิดเดียวพอ มันติดเพราะว่าเราใส่น้ำมันน้อยจริงๆเราต้องแบบใส่น้ำมัน ที่ก้นถ้วยเลย
แล้วเขามาไม่เสร็จแล้ว
เอาไปให้ตาชิมอันหนึ่งไป ว้าว เพื่อนน่ากินค่ะเพื่อนน่ากินไหมคะถือให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
ทาดา
พูดด้วยสิคะลูก
ทาดา
ช็อกโกแลตลาวาบายเทียร่า
ทีล่า
ไปให้คุณตาชิมไป
คอมชิม
หนูจะชิมเลยเหรอ
เราได้ชิมเลยอ่ะ
ช้อนหนูอยู่ไหนอ่ะ
หนูเอาของเชียร์มามีกัน
นี่ไงช้อนที่หา
นี่
นี่ไงพี่จ๋าเนี่ย อ่ะพี่เจชิม
มาไม่ ลอง ของเทียร่าก่อน
แสดงว่าเขา
มามีอยากกินของ มามีก่อน
เดี๋ยวไปชิมก่อนอร่อยไหม
มามีเอานี้
เอา เดี๋ยวหก
มามิ
อร่อยอ่ะ น้องเทียอร่อยจริง
เอาของ นี่เอาของหนูมั่งนะ
ๆอร่อยอร่อยอ่ะน้องเชียร์ชิม
ไม่เอาอย่า เข้ามาใกล้
ให้สิ
หนูไม่เอาอ่ะหนูอยากเอาของจ๋ามั่ง
อร่อยอร่อย
ของหนูนี่ ดู ของหนูนะไม่ใช่ของหมูมีนะ ของทีล่า
อร่อยอ่ะ
ร้อน
ไหนโชว์บอกเพื่อนๆสิว่ามันอร่อยยังไง
นี่ของหนูนะไม่ใช่ของหมามี
อร่อยอร่อยเจล่า อ่ะน้องชิมมันร้อนค่ะน้องชิมให้เพื่อนๆดูซิว่าอร่อยไหม เอาไว้ให้ตาหนึ่ง
ยืปึ๊บ
ไหลไหมไหลไหม
ไม่ไหล
ลาวาไหมลูก
ไหล ตัก จับกด
เป่าด้วย
ตักเป่า
เป่าเป่า
อร่อย
อร่อยไหม โอเคบอกเพื่อนๆก่อนว่า บอกเพื่อนๆว่าอะไรคะ วันนี้
ร้อนร้อน
ร้อนร้อน ก็มามีบอกว่าให้เป่าไป หมดแล้วบอกเพื่อนๆว่า ฝากติดตาม
ฝากติดตาม ให้หนูคิดด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะพี่กอล์ฟ
มันน่าที่สุดมันน่าตรงข้าม
มากิน ไอ้นี่มาเร็วขนมจีน
ดีด้วย
ไม่รู้นี่มันไปทะเลเดี๋ยวมันมาเนี่ย
ดูนี่นะคะขนมหวาน
น่าจะเสร็จแล้วมั้ง มาเร็วๆ